สวัสดีค่ะเภสัชอีฟค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับสาระดีๆที่เกี่ยวกับสุขภาพและความงามกันนะคะ วันนี้ค่ะอีฟก็มีคำถามจากทางบ้านที่อยากมาแชร์นะคะ ก็คือในเรื่องของคอลลาเจนนะคะ และหลายคนค่ะมีคำถามกันเข้ามาว่าปัจจุบันค่ะมีการซื้อคอลลาเจนทาน ซึ่งในท้องตลาดเนี่ยมีอยู่หลากหลายรูปแบบเลยทีเดียว เลือกไม่ถูกค่ะ ไม่รู้ว่าจะทานแบบไหนดีนะคะ วันนี้อีฟมีคำตอบค่ะ มาให้หลายๆท่านนะคะ ได้ฟังกันว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละรูปแบบนี้แตกต่างกันยังไงบ้าง คอลลาเจนตอนนี้ค่ะในท้องตลาดก็มีอยู่ด้วยกันก็คือ ชนิดที่หนึ่งก็จะเป็นในรูปแบบที่เป็นแบบน้ำนะคะ ก็คือเปิดดื่มได้เลย ชนิดที่สองก็คือเป็นแบบเยลลี่นะคะ ก็คือให้เคี้ยวหนึบๆด้วยนะคะ อร่อย อันดับที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบเม็ด พกพาสะดวกไปไหนมาไหนได้ง่ายนะคะ แบบที่สี่ค่ะที่เราเห็นค่อนข้างเยอะในปัจจุบันก็คือเป็นในรูปแบบผงชง ก็คือเราต้องมาชงเองนั่นเองนะคะ แต่ละแบบค่ะข้อดีข้อเสียต่างกันยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจากรูปแบบที่เป็นน้ำก่อน ข้อดีของมันนะคะ ก็คือว่าเปิดแล้วก็ดื่มได้เลย ทานง่ายนะคะ ได้ความสดชื่น ถ้ายิ่งแช่เย็น แต่ข้อเสียก็คือการที่จะได้สารสำคัญ อาจจะไม่ได้เพียงพอต่อวันที่ร่างกายจะสามารถนำไปสร้างไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอได้นะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่เราจะต้องระวังก็คือในเรื่องของสารกันเสีย ซึ่งคอลลาเจนที่อยู่ในรูปแบบเครื่องดื่มเนี่ยค่ะ ที่ไม่เพียงแค่เราจะได้รับน้ำตาลสารแต่งกลิ่นแต่งรสแล้ว เราก็จะมีการได้ในเรื่องของสารกันเสียเข้าไปด้วย ทีนี้ค่ะในรูปแบบเยลลี่ค่ะ มีความคล้ายคลึงกันกับรูปแบบสารละลาย ข้อเสียเนี่ยก็คือมีในเรื่องของสารกันเสียนะคะ แล้วก็คุณภาพของมันเนี่ยก็อาจจะเสื่อมเร็วเก็บได้ไม่นานนะคะ ถัดมาในรูปแบบที่เป็นรูปแบบเม็ด รูปแบบเม็ดเนี่ยค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าการพกพาสะดวกเนี่ยเป็นเรื่องที่ใครๆปรารถนานะคะ แต่การที่จะนำสารสำคัญนั้นเนี่ยมาทำในรูปแบบเม็ดได้เนี่ยคือต้องมีเข้าสู่กระบวนการตอกเม็ดนั่นเอง การตอกเม็ดเนี่ยก็คือต้องมีการใช้สารเติมเต็ม สารยึดเกาะต่างๆนะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะมีส่วนประกอบของแป้งเข้ามาด้วยนะคะ สิ่งที่หลายๆคนกังวลใจอะไรที่ไม่จำเป็นกับร่างกาย เราคงไม่อยากรับประทานเข้าไป ถ้าเราเลือกได้ ทีนี้เนี่ยถ้าเป็นในรูปแบบเม็ดก็ต้องบอกเลยว่าสารสำคัญสมมติ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เราจะใส่สารสำคัญไม่ใช่ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ต้องน้อยกว่านั้น แล้วสารที่เราจะต้องมีการเติมเต็มเข้าไปเพื่อให้ได้ หนึ่งพัน มิลลิกรัม และตอกเป็นเม็ดขึ้นมา ก็เป็นสารที่เติมเต็มเข้าไปที่ร่างกายไม่ต้องการนั่นเอง สุดท้ายรูปแบบที่เป็นในรูปแบบผงชง ผงชงเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นในรูปแบบของกระป๋องกับรูปแบบของซอง รูปแบบของซองชงที่มีการฉีกแต่ละครั้งเนี่ยข้อดีคือเราจะควบคุมปริมาณสารสำคัญได้ว่าในหนึ่งครั้งที่เรามีการชงทานเนี่ยได้ปริมาณสารสำคัญตามที่ข้างฉลากมีการระบุไว้เลยว่าเราจะได้กี่มิลลิกรัม แต่ถ้าเป็นในรูปแบบกระป๋องที่เราต้องตักตวงเองเนี่ยผู้บริโภคหลายๆคนเนี่ยก็กังวลว่าถ้ามีสารสำคัญมากกว่าหนึ่งตัว เราจะตักตวงสารเหล่านั้นเนี่ยได้ครบถ้วนตามฉลากหรือไม่นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ต้องตอบเลยว่าไม่ครบแน่ๆ เพราะว่าแต่ละคนมีการตักที่แตกต่างกันนะคะ แล้วโมเลกุลสารก็ไม่เท่ากัน ถ้าโมเลกุลสารไม่เท่ากันเนี่ย เวลาที่เราตักไป ยากมากเลยค่ะ ที่จะคำนวณได้ว่าแต่ละช้อนเท่ากัน ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ใน ในทุกๆคนทุกๆเพศทุกๆวัยในการเลือกคอลลาเจน ก็ต้องดูให้เหมาะกับตัวเราให้มากที่สุดค่ะ ว่าทานแบบไหนแล้วเนี่ยจะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดค่ะ